แม่ เลิกเรียนแล้ว หิวข้าวเฮ็ดกับข้าวให้กินแน่
ตำแคบหมูจ้า
เอาเสียตำแคบหมูบ่
แม่น
อุ้ย เว้ามาแล้วมันน้ำลายไหล <laughs> เฮ็ดให้กินแหน่เด้อ
เผ็ดบ่ เอา
เอาเผ็ดก็ได้ อุ้ย พริก เดี๋ยวแซ่บค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ
มะนาว
เลิกเรียนพอดีแม่ออกมาแล้วแม่ก็บอกเฮ็ดตำแคบหมูพอดี นี่ค่ะ เราใส่ประมาณสักสองลูกเนาะ
แม่น
เขาจะบ่บีบด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าบีบอาจจะติดขมด้วยก็ได้ มะเขือเทศ มะเขือเครือจ้ะ ก็จะปาดคือกัน มื้อนี้หิวข้าวแฮงก็เลยบอกคุณแม่ทำส้มตำให้กินเนาะ
ใช่
ถั่วฝักยาว
ลูกสาวอยากข้าว หิว เอาเยอะบ่
แล้วแต่
เอาหมดเลยเนาะ
น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ลงไปเลย กะเอาเลยเนาะค่ะ
กะเอา
ค่อยไปใส่น้ำตาล บ่เป็นหยัง ใส่หลายก็บ่เป็นหยัง ใส่น้ำตาลเอา น้ำปลาเนาะ เดี๋ยวใส่จักหน่อย
เดี๋ยวเค็ม
เดี๋ยวเค็ม นี่ใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆ เท่ากับน้ำปลาร้าเลยนะคะ เราสิใส่หลายจักหน่อย เพราะว่าเราเฮ็ดตำข้าวปุ้นเนาะ จะได้มีน้ำ ถ้าเครื่องครบส้มตำก็แซ่บ ถ้าเครื่องบ่ครบก็บ่แซ่บ อันนี้ผงนัวจ้ะ สักหนึ่งช้อนเนาะ ยั่วเลยนะคะ คนเลย คนเลยเลย โอ้ แค่สีก็น่าทานแล้ว ยังบ่ใส่แคบหมูกับ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
นี่ นี่เด้อค่ะ เออ ตำแล้วแล้ว
แคบหมูเจ้านี่อร่อย
ใช่ แซ่บเนาะ ติดมันนิดนึง
แม่น เป็นแคบหมูติดมัน เดี๋ยวแม่ชิมให้เบิ่งก่อนก็ได้ เอาชิมนี่แหละ
นี่ ฟิลกินหมูกรอบ
กรอบ เนื้อหมูติดมันเนี่ย
แซ่บ แม่ขอชิมหน่อย
แม่ก็สิตำเบิด เต็มครกเลย
กรอบมาก
มาเบิ่ง
ยั่วเลยค่ะ
มา
เป็นแซ่บค่ะ
รสเด็ด เด็ดแฮง
อย่าตำแฮงหลาย
อันไหน
แล้วแล้วเด้อค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานมาก เสิร์ฟเลยค่ะทีนี้
ตำแคบหมู
น่าทานมาก หิวเลยค่ะ
โอเค